สวัสดีครับทุกคน รถคันนี้ผมให้เสียงไม่ยากเลยนะ ปังไม่ไหวนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็มาอยู่กับบอลอีกแล้วนะครับกับรถมือ2 2-3 นาทีนะครับวันนี้น้องบอลมาเอาใจนะครับในส่วนของสาย Honda นะครับบอลมี Honda ราคาเพียง 279,000 บาท กับเลขไมล์เพียง 79,000 กิโลเมตรเท่านั้นใครที่เป็นสาวก Honda หรือว่าชอบ Honda อยู่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังเพราะว่าอะไรน็อตเดิมตัวถังเดิม รถบอดี้เดิมๆทั้งหมดนะครับรถคันนี้ผมให้เสียงไม่ยากเลยนะปังไม่ไหวนะครับไปดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้จะน่าสนใจแค่ไหนไปกัน ครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้ารถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับบอลมี Honda City 1.5V iVTEC ปี 2010 สีน้ำตาล rare item มานำเสนอนะครับก็สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจหรือว่ามองหา Honda อยู่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าต้องให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะอะไรเพราะเหตุใดนะครับรถคันนี้เป็นรถมือแรกมือเดียวเจ้าของใช้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นและที่สำคัญโครงสร้างบอดี้ตัวถังด้านหน้าด้านท้ายเดิมๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ลูกค้าตอนส่งมอบรถให้กับทางเราเนี่ยพอดีลูกค้าเขาไปโดนมอไซค์จูบมานิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลและแก้ไขให้นะ และที่สำคัญเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูนี่ นะครับดูน็อตตัวถังด้านหลังครับ เดิมๆทั้งขวาและซ้ายรูคมกลมดิกเม็ดอาร์คชัดๆและที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สมานะครับดูยังไงไม่มีรอยเจาะรูเลยนะครับ ซีลตาไข่จากโรงงานต้องเป็นสีนี้ทั้งขวาและซ้ายนะครับที่สำคัญยางอะไหล่ไม่เคยใช้เลยนะครับก็จะมีจุดเดียวแหละแบบที่บอลแจ้งไปนะครับ ใครที่มองหาอยู่เนี่ยน้องบอกได้คำเดียวว่าไม่ผิดหวังยางใหม่ปี 20 คิ้วกันสาดติดตั้งเรียบร้อยไปดูในส่วนของภายในของเขาหน่อยนะครับก็รถเพิ่งมายังไม่ได้มีการทำความสะอาดหรือว่าชำระล้างเลยส่วนเบาะภายในของเขาก็จะเป็นเบาะผ้าสีครีมแบบนี้นะครับทั้งเบาะหน้าและเบาะหลังเลยนะครับในส่วนของคอนโซลก็จะเป็นคอนโซลสีครีมแต่ได้เกียร์ออโต้แอร์มือปรับโอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลยพี่ระบบความปลอดภัยมี Airbag ABS นะครับแล้วก็เลขไมล์อยู่ 79,000 ลูกค้าใช้น้อยมากพวงมาลัยนะครับไม่มีถลอกทั้งนั้นนะครับแต่ที่สำคัญนี่พี่ๆผมอยากจะพาเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยไปชมในส่วนของห้องเครื่องหรือว่าหัวใจปัจจัยสำคัญของตัวรถของเขากันนะครับว่าปังไม่ไหวบอกได้คำเดียวนะครับ เครื่องยนต์ iVTEC 4 สูบ 16 วาล์วไม่มีสั่นไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องแห้งๆนะครับโครงสร้างด้านขวาน็อตตัวถังเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับรอยตะเข็บเม็ดอาร์ครูคมกลมดิกสติกเกอร์แผ่นเพจมกครบ นะครับไล่มาเลยแบบว่าปังไม่ไหวนะครับสภาพนี้ ก็สำหรับราคาค่าตัวหรือว่าราคาจำหน่ายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 279,000 บาท กับเลขไมล์เพียง 79,000 กิโลเมตรเท่านั้น ได้รถปี 2010 สีน้ำตาล rare item ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ 9,900 บาท ผ่อนคร่าวๆประมาณ 6,000 ต้นๆ เท่านั้น สำหรับใครที่สนใจก็โทรมาได้ที่ 0968642522 บอลลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ